ชุดเซ็ตสุดคุ้มมาแล้วนะครับกับสว่านพร้อมหินเจียนะครับเซตที่เราจัดนี่นะพี่เราเอาสว่านตัวใหญ่ให้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันตัวนี้เป็นสามระบบนะพี่และมีกันสะบัดสามารถเปิดปิดในการใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้แรงมากเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตัน ตัวที่สองที่มาจับชุดก็คือหินเจียสี่นิ้วของ STR นะครับ เครื่องนี้แรงเลยสามารถปรับได้สาม speed นะครับตรงนี้กดปรับ speed ได้ ในชุดเขาก็จะมีแบตเตอรี่ให้สองก้อนนะพี่แล้วก็ ที่ขันใบด้ามจับอันนี้เป็นของหินเจียที่ชาร์จหนึ่งอันนะฮะแล้วสว่านตัวใหญ่ก็จะมีด้ามจับให้พร้อมเลยนะครับ สามระบบนะครับพี่แล้วสว่านที่เรามาจัดเซตนะฮะจะเป็นตัวใหญ่นะพี่ ขนาดเท่า ดี วอ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ด เลยนะครับ ทั่วไปเขาชอบเอาสว่านตัวเล็กมาจัดเซตก็ในราคา สามพัน กว่าบาทแล้วนะครับ STR ไม่มีกั๊กเราเอาตัวใหญ่มาให้เลยและถ้าพี่สั่งซื้อเนี่ยสามารถเช็คสินค้าได้นะครับว่าตรงปกไหมก่อนชำระเงินพร้อมการรับประกันสินค้าให้ถึงหกเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานทั้งคู่เลยครับ ก็ผ่านไปสี่รูนะครับก็แผ่นปูพื้นพังเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวกลับมาดูที่ผลงานกันนะครับก็เจาะซับพังเรียบร้อยแล้วไม่สามารถต่อได้นะครับ แผ่นปูพื้นนี่แข็งเลยนะพี่เป็นผสมหินเลยตัดเหล็กเส้นขาดนะครับหนึ่ง ตัวเงินเงินเนี่ยฮะสอง จุดที่สาม แล้วก็จุดที่สี่ครับผมแล้วตัวนี้เป็นกันสะบัดนะฮะ ป้องกันข้อมือพลิกและถ้าคุณไม่ชอบนะครับแค่กดปุ่มเนี้ย มันจะปิดกันสะบัดเลย